ทีนี้นะคะเรามาดูกันนะคะว่าสมมุติถ้าบุคคลที่3คนที่เขาเอาคนของเราไปแต่งงานด้วยหรือไปคบด้วยไปอยู่ด้วยเนี่ยถ้าเขาต้องการที่จะคุยกับคุณหรือบอกอะไรกับคุณเกี่ยวกับตัวตนคนรักเก่าของคุณเนี่ยเขาต้องการที่จะพูดว่าอะไร เขามีพลังงานของไพ่ใบนี้เขาพูดนะคะว่าจริงๆแล้วชีวิตเขาตอนนี้เขาต้องการความสงบสุขทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจเขาต้องการที่จะ settle ก็คือลงหลักปักฐานเพราะว่าเขามีพลังงานของไพ่หนึ่งไม้เขาเลยตัดสินใจที่จะแต่งงานกับคนรักของคุณ ทีนี้ด้วยพลังงานต่อไปของเขาเขามีพลังงาน strength ซึ่งสองคนนี้เขาเป็นเจ้ากรรมนายเวร ของกันและกันเขาตามมาจองล้างจองผลาญกันเพราะฉะนั้นผู้หญิงคนนี้ต้องใช้พลังงานสูงมากที่จะควบคุม control สิงโตตนนี้ไม่ได้ควบคุมง่ายๆซึ่งสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณเขาบอกว่าเขาไม่ได้รับ สิ่งที่ดีไปเขาได้รับอสรพิษคืองูร้ายคือเข้ามาในชีวิตของเขาเนี่ยเพื่อหวังผลประโยชน์ทรัพย์สินเงินทองหรือเข้ามาแล้วมาแต่งงานกับเขาแล้วก็ยังไปดีลกับคนอื่นไปคุยกับคนอื่นไปจีบกับคนอื่นซึ่งทำให้ บุคคลที่3เนี่ยเขาอยู่ในพลังงานที่เขารับไม่ได้เขาเสียใจ เขามีพลังงานของไพ่เดอะมูน เขานอนไม่หลับเขาเครียด บุคคลที่3เขารู้ว่าคนของเราเนี่ย มีความลับ บางอย่างที่ปิดซ่อนเขานะคะ ทีนี้เนี่ยในบางรายบางท่านเนี่ยบุคคลที่3กับคนรักเก่าของคุณเนี่ยเขามีการได้พูดคุยกันแล้วทีนี้สิ่งที่คนของเราเนี่ยเขาพูดกับบุคคลที่3คือเขาบอกว่า I'm regret lying to you เขาบอกว่าเขาเสียใจที่เขาโกหกบุคคลที่3ที่มาแต่งงานด้วยเพราะว่า เขาบอกว่า I hide behind material things ตรงนี้คือเขาแต่งงานเพื่อทรัพย์สินเงินทองเพื่อผลประโยชน์ของบุคคลที่3เขาไม่ได้แต่งเพราะความรัก ทีนี้หมอเห็นถึงพลังงานที่ คนของเราเนี่ยเขาไปสารภาพความผิด เพราะว่าเขาไม่ได้มีความสุขกับบุคคลที่3นะคะแต่นี้ทีนี้เนี่ยบุคคลที่3เนี่ยเขาเป็นคนที่มีความแข็งแกร่ง จาก ข้างในภายในของเขา เขามีพลังอำนาจที่จะสามารถควบคุมชะตาชีวิตของเขาได้คนนี้เขาเป็นคนแกร่งไพ่ Strength เป็นไพ่ของคนที่แกร่งเป็นผู้หญิงที่แกร่งมากๆแล้วก็เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ ชีวิตเขาเนี่ยพบเจอเรื่องราวร้ายๆมาเยอะแต่ในที่สุดแล้วเนี่ยเขาก็สามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรคไปได้ เดี๋ยวมาต่อตัดไปนะคะ มาต่อนะคะ ทีนี้เนี่ยบุคคลที่3เนี่ยเขาก็อยากจะ บอกความลับของเขานะคะว่า เขามีพลังงานของ คนใหม่เนี่ยเข้ามา ลักษณะก็จะมีอายุ แล้วก็มีหน้าที่การงานที่ดี เป็นคนที่โตแล้ว เป็นผู้ใหญ่คือเป็นคนที่มีความคิดมากกว่าคนเก่าของคุณนะคะ เป็นคนที่สามารถที่จะฝากชีวิตได้ แล้วคนคนนี้เข้ามามอบหนึ่งถ้วยให้กับเขา แล้วมันทำให้เขาเนี่ยมีความสุข มันทำให้เขาเห็นความสำเร็จ มันทำให้เขามองไปข้างหน้า มันทำให้เขาสามารถที่จะวาดฝันอนาคตที่เขาต้องการจาก คนคนนี้ได้ เขามองว่าความสุขจากคนคนนี้ในวันข้างหน้าที่เขาเห็นนะคะ คือมันคือความสุขสนุกสนาน มันคือความร่าเริงคนที่เข้ามาใหม่ของบุคคลที่3เนี่ย เป็นคนขี้เล่น เป็นคนที่มีใจเดียวกันอยู่ด้วย แล้วมีความสุข เพราะว่าเป็นพลังงานหนึ่งถ้วย บุคคลที่3ก็มีคนใหม่เข้ามาเหมือนกันนะคะ ทีนี้พลังงานต่อไปของเขาเนี่ย เขาได้พลังงาน Healer of the Age นะคะ หมอมองว่าตอนนี้บุคคลที่3เขาสุขภาพค่อนข้างที่จะย่ำแย่มากๆ อะไรอะไรมันก็เหมือนกับว่า กลับตาลปัตรไปหมด เขาเสียพลังงาน เขาเสียสมดุล เขาต้องการที่จะพักผ่อนในชีวิตของเขา เพราะว่ามันมีพลังงานของ Thief หมอมองว่าคนของคุณเนี่ยน่าจะไปปอกลอกเงินเขาแหละ แล้วเพราะว่ามันมีพลังงาน Justice เขาทั้งสองคนจะมีในเรื่องของแง่ของกฎหมายก็ไม่เกี่ยวข้อง มี อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ ที่เกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทอง หลักทรัพย์ทรัพย์สมบัติ ใช่ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเขาสองคนเนี่ย ถ้าบุคคลที่3จะบอกคุณได้เนี่ยชีวิตของเขาตอนนี้เนี่ยย่ำแย่มากๆกับบุคคลของเรา เขาก็เลยต้องการที่จะ walking away เขาไม่ต้องการที่จะอยู่ตรงนี้แล้ว เพราะว่าเขาไม่ต้องการที่จะติดคุกไปกับความสัมพันธ์ที่ท็อกซิกกับคนเก่าของคุณนะคะ ด้วยพลังงานสองไม้แผนการของเขาสองคนที่แต่งงานด้วยกันที่เขาคิดว่าหนึ่งไม้เนี่ยมันจะเริ่มต้นกันได้ มันกลายเป็นว่ามันล้มไม่เป็นท่ามันไปต่อไม่ได้ บุคคลที่สามเขา ต้องเยียวยาตนเอง เขารู้สึกแย่ เขารู้สึกท้อแท้เสียใจ แต่ไม่ว่าจะยังไงบุคคลที่สามคนนี้เขาก็หวังความสำเร็จความสุข ความดีงามให้กับตัวเขาเอง